อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโต ปาทามังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวปวัตเตนโตโรเกอปติวัตติยัง ยะถาคาตาอุโกอันตาปฏิปฏิจมัสสิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมลาเสนะสัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนะวิสุตังสุตังธัมมจักกัปปวัตตนัง เปยากรณปาเถนะสังคีตันตัมปานามาเส เอว เมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหรติอิสิปตาเนมิคตาเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปภาชิเตนะนาเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคโมโปถุสนิโกอนาริโยอนาถสันหิโต โยจายังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกัตตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเสยติทัง อิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยติทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคานิโรโทจาโคปฏินิสสโคมุตติอนารโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโคมะโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญยันติเมภิกขเวบุเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะหะมเยปริญญาปริญญายันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปะ หาตพันติเมภิกขเว บุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธา ทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัสสิกาตพันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัสสิกตันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารุโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอาโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมะเกสัสสมณพรามณิยาปัสสายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอาโหสิอาถาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมะเกสัสสมณพรามณิยาปัสสายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปานาเมทัสสานังอุทาปาทิอากุปปะเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพภโวติอิธามโวจะภะคะวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอาภินันตุอิมัสสมิงจะปนเวยากรณัสสมิงพัญญามาเนอยัสสมะโตโกนทัญญสาวิรสังวิตมรังธัมมจักขุงอุทาปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตาเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสามเนนวาปรามเนนวาเทเวนะวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนติวาโรกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติทาเทวาสัทธามนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตติเทวาสัทธามนุสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมปาริสัสสาเทวาสัทธามนุสาเวสุงพัมมปาริสัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมปโรหิตาเทวาสัทธามนุสาเวสุงพัมมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรัมมาเทวาสัทธามนุสาเวสุงมหาพรัมมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวาสัทธามนุสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทธามนุสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธามนุสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธามนุสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมนาสุภาเทวาสัทธามนุสาเวสุงอัปมนาสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินนหกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงสุภกินนหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหภราเทวาสัทธามนุสาเวสุงเวหภรานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธามนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตปาเทวาสัทธามนุสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัทธังสุตวา อากานิตกาเทว สุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิตกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตาเนมิคาทายอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสามเนนวาปรามเนนวาเทเวนวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะกิวาโรกัสสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโรกาสัตโตอภุคสิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควะโอทานังโอทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิตังอายัสสมะโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อาโหสิติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ